วันนี้จะพาไอ้เต้า FC มาดูเบื้องหลังคลิปแคมปัสของพี่รามากัน ว่ากว่าจะได้แต่ละคลิปมันไม่ง่ายเลยทุกคนกำลังจะเริ่มถ่ายงาน พี่รามาดันลืมแคมปัสซะงั้น เวลาก็กระชั้นชิด ถ่ายแป๊บๆก็ฟ้าจะมืดแล้วว่ามันจะเกินปุยมุย เก้าอี้ก็กวนพี่เม็ดพลอยไม่หยุด ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย หัวจะปวด พอพี่รามามาถึงปุ๊บ พวกเราก็เริ่มถ่ายงานค่ะ ซึ่งเนี้ยจะเป็น box set ของแคมปัสนะทุกคน สามารถไปดูคลิปเต็มช่องพี่รามาได้นะ ใดๆแคมปัสเป็นขนมที่พลอยชอบอยู่แล้ว ชอบกินสุดๆ เต้าอีก็น่าจะชอบแหละ เห็นกินไม่หยุด หลังจากที่ถ่ายฉากพูดอะไรเสร็จ เราก็ต้องไปถ่ายฉากที่เป็นบิ๊กซีค่ะ แล้วเห็นเซียร์รังสิตมีบิ๊กซีตรงกันข้ามด้วยอะทุกคน เราก็กะจะเดินไป แล้วก็มาเจอพี่ซีแคทถ่ายงานพอดี มันจะน่ารักเกินปุยมุย แล้วทุกคนเห็นมันมืดใช่ไหม ใช่ค่ะ พี่เลยต้องมาถ่ายแก้งานอีก 1 วันค่ะ เป็น 2 วันเต็มๆ เราก็เดินตรงไปที่บิ๊กซีเลย แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะทุกคน บิ๊กซีที่เราเห็นมันร้างไปแล้วค่ะ มันจะเกิ